นี่แปลงฝั่งนี้อันนี้ปล่อยธรรมชาติ
ทำไมถึงว่าปล่อยธรรมชาติครับคุณตา
เอา ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
เห็นไหมมันเหลืองอย่างนี้ เคยสังเกตดูข้าวไหม
ทำไมครับคุณตา
ข้าวเขาใส่ปุ๋ยมันจะออกเขียว
ครับผม
ข้าวไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันจะออกเหลือง
แต่ก็ไม่เป็นอะไร
เราไม่ได้กินเคมีที่ไหน เคมีมันอยู่ในตลาดทั้งนั้น
ครับผม
ไปซื้อของเลยอ้าวของสวยเอ้นี่สวย ถ้าของแมลงกินอะไรกิน ไม่เอา มันไม่สวย
ครับผม
นี่ต้องสังเกตตรงนี้ด้วย
ครับผม
อันไปดูข้าวหน่อยที
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สวยมันเหลืองก็ไม่ใช่ข้อเสียอะไรพอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เราไม่ได้ใช้เคมีเนาะเราไม่
ไม่มี
ได้ใส่ปุ๋ยตลาดเนาะ ครับผม
อันนี้เราทำแบบ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ปล่อยธรรมชาติสองแปลงนี้ปล่อยเป็นธรรมชาติ
ครับผม อยากลองดู โอ้โหเยี่ยมเลยคุณผู้ชมครับไม่ธรรมดาจริงๆครับวันนี้
คนเราก็อยากไม่อยากลองก็
ต้องลองเนาะ
เดี๋ยวเขาโกหกว่าอินทรีย์อย่างงู้นอย่างนี้ราคางู้นอันนี้เราทำเพื่อ ว่าเราจะได้รู้ว่าประสบการณ์มันสมัยแต่ก่อน
เป็นยังไงอ๋อ
ปู่ย่าตายายเราทำเป็นแบบไหน
ครับผม
นี่ถึงบอก
ทำไมคันนาที่นี่มันใหญ่อลังการงานสร้างจริงเลยคุณตาฮะ ทำไมทำใหญ่จังเลย
เอา นู่นสุดถึงป่านู่น
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ เอ้าข้อคันนาใหญ่ๆเงี้ยมีข้อดีอะไรบ้าง
อันนี้ทำถนนเพื่อขนปุ๋ยขนอะไรไป
อ๋อ
นี่
ผู้ชมครับคุณตาเขาตัดหญ้านะครับฝีมือมากเลยนะ ตัดแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งนึงเก็บไว้เอ้า
ไอ้น้องสาว
ทำไมคุณตาทำอย่างนี้ล่ะ
เขาก็ทำอย่างนี้แหละแต่เพื่อว่าเราอย่าลำเอียงกัน ทำแบบว่าเราทำบริสุทธิ์ นี่
ทำบริสุทธิ์ใจเนาะ
ทำ บริสุทธิ์ใจนี่
เราก็ฝั่งขวาน้องสาวก็ฝั่งซ้าย
นั่นแหละ
ครับผม
นี่ปุ๋ยโคก
โอ้สวยมากเลยนะตา
ลองดูไหม
อุ้ยใบแข็งด้วยนะ
ไปแข็งตั้ง
สุดยอด
จะลองดู
ขี้วัวอย่างเดียวเลยนะนี่
ขี้วัว เดี๋ยวจะลงให้ดู
ลึกไหมคุณตาเนี่ย
ไม่ลึกน้ำตื้นๆนิดเดียวน้ำเหลืออยู่แค่นี้
ไม่มีแมลงเลยนะ
ไม่มี
โอ้โหผู้ชมครับท่วมหัวแล้วนะครับ ข้าวของคุณตานะครับท่วมหัวแล้วงานนี้
ปุ๋ยคอก
เยี่ยม ไม่ต้องขายวัวแล้ว เอาขี้
ขายปุ๋ยดีกว่า
ขายปุ๋ยขายขี้วัวดีกว่า
นั่นแหละ
ถุงละเท่าไหร่นี่ขี้วัวของคุณตานี่น่าจะราคาดีเลยแหละ <laughs> ว่านะ ขี้วัววัวพื้นบ้านนี่
เอา โน่นสุดโน่นเลย
เอาถ้าขายขี้วัวจะขายถุงละเท่าไหร่ครับ
เอาเราก็ไล่เป็นกิโลเลย โลละ2 บาท3 บาทเพราะขี้วัวมันเป็นขี้เปียกเนาะ
ครับผม
มันบางทีมันหนัก
อ๋อ
ทีนี้เราก็ต้องคิดกันหน่อย
ครับผม
ตรงนี้
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าแล้วนะ สินค้าของเราน่าจะขายได้นะ
นั่นแหละ
ถ้าเราทำนาโดยใช้ขี้วัวแล้วมันสวยนะคุณตา
นั่นแหละนั่นแหละนั่น
ครับผม
ถ้าอัดเม็ดได้ยิ่งดีเลย
โอ้โหไปถึงขนาดนั้นเลย
นั่นแหละ
โอ้ยคุณตาไม่ธรรมดานะ ไม่ใช่ว่าจะตักขี้วัวกรอกถุงปุ๋ยขายไม่เอานะ อัดเม็ดเลยนะ
ถ้าอัดเม็ดได้ยิ่งดีเลยทุกวันนี้
ครับผม ถ้าอัดเม็ดได้ก็น่าจะเพิ่มมูลค่าได้เยอะเนาะ
นั่นแหละเราก็50 กิโลเหมือนกัน ไล่ดูดิ
ถูกกว่าของเขาด้วยนะถูกต้องไหม ครับผม
นั่นแหละ เราไล่ดูที่นี่ของเราก็ไม่มีเคมี
คือถ้าไม่มีเคมีมันดีต่อสุขภาพอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างนะคุณตาเนาะ
เราไปใส่ผักใส่อะไร มันก็สบาย
ครับผมได้ประโยชน์เยอะแยะเลย ครับผม
ลองคิดดู ขี้วัวมันมีผลประโยชน์ตรงไหน หนึ่งมันเยี่ยว อยู่ในนั้น สองมันขี้อยู่ในนั้น
ครับผม
แล้วก็มันไม่ได้กินพวกสารเคมีที่ไหนนอกจากเราเอาไปให้มันกินแค่นั้นเลย
ซึ่งเราไม่ทำอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
นั่นแหละ
คุณตาเลี้ยงวัวให้กินอะไรบ้างครับ
ผมให้กินหญ้ากินฟางแถวนี้แต่หัวอาหารผมก็ให้กิน
ผมว่าไม่จำเป็นหรอกเนาะ
เรื่องเงินเปล่าๆถ้ามันเป็นไข้เป็นอะไรก็ เราก็เอาพวกพาราพวกอะไรน้ำส้มมาให้มันกินนิดๆหน่อย
ๆเดี๋ยวก็ดีขึ้น
เดี๋ยวมันก็หาย เล่นไปฉีดไป เอ้ยนั้นระวังเนื้อมันไม่ค่อยดีนะ
อย่างนั้นด้วยเหรอครับ
ครับ
แสดงว่าคุณตานี่ธรรมชาติจริง
ๆก็อยู่ธรรมชาติด้วย ต้นไม้
ครับผมเลี้ยงแบบธรรมชาติด้วย
เอากินอยู่แบบธรรมชาติ
ครับผม
ทุกวันนี้ น้อยนักที่จะ กินพวกผักตลาด กินผักตามรั้ว
ครับผมกินของที่เรามีอยู่เนาะ
ครับ
ครับผมภูมิใจไหมครับที่ได้ทำแบบนี้
ยังไม่ภูมิใจพอ
ทำไมครับคุณตา
เอ้าเรายัง ไม่รู้จะขยายไปทางไหนเนาะ
เพราะว่า
เศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย
อ๋อ
เนี่ยดูพวกฟักพวกอะไร
ครับผม
เนี่ยพื้นบ้านทั้งนั้น